ถุงทองกระทะปิ่น โอเค
ค่ะ แต่ว่าอยู่ที่ฝีมือและรสชาติค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนพ้องน้องพี่ วันนี้ก็คุณยายหน้าใสก็จะเอา อ่า ใส่ถุงทอง มาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังรับนี่กันเนาะ เพื่อใครอยากจะเอาไปทำขายทำไรเนาะค่ะเนาะ อ่า แต่ขออภัยบ่ได้อัน อันตั้งแต่เริ่มแรกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือ อ่า ใส่ถุงทองที่ร้านของคุณยายเนาะค่ะเนาะ วันนี้ที่ทำก็มี อ่า ใส่ถุงทองเนาะค่ะเนาะ มันเทศนี่ อ่า ห้ากิโลเนาะค่ะเนาะ มันเทศห้ากิโล คุณยายก็ใส่ อ่า ส่วนผสมก็มีเนื้อไก่หนึ่งกิโลเนาะค่ะเนาะ เนื้อไก่หนึ่งกิโลแล้วก็ อ่า หัวหอมใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ หัวใหญ่ๆมันประมาณหกหัว เนาะ อันที่ผัดไปแล้วนี่ ตอนนี้กำลังผัดอยู่ก็พยายาม อ่า มันเทศต้มมันแล้วก็ พยายามอันเนียนให้มันแตกๆเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่สามารถที่สิใช้ไฟแรงเนาะค่ะเนาะ อ่า มันก็สิไหม้ก้นกระทะ อิหยังประมาณนี้เนาะ อ่า นัด <coughs> หม้อข้างๆนี่ก็เป็นหม้อที่ต้มเนาะ อ่า มันเทศ ก็ต้ม ต้มมันสุกๆ นิ่มๆ แหละก็มานี่ และอีกอย่างส่วนผสมเนาะค่ะเนาะ ส่วนผสมก็มี อ่า ยายสิบอกเป็นคร่าวๆเนาะค่ะเนาะ แค่ว่าบ่ได้ อ่า แล้วแต่คนที่กิน กินรสชาติอัน อัน หวานหรือรสชาตินี่เนาะ ก็ใส่ตามที่เรามีแต่ว่าคุณยายก็ อ่า ใส่อัน chicken stock แล้วก็น้ำมันหอย แล้วก็แม็กกี้เนาะ ก็มีอันอัน เอ่อ พริกไทย นะคะ น้ำตาลนี่สิเป็นน้ำตาลปี๊บเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลปี๊บแพ็คหนึ่งหาก็ อ่า อันนั้นแหละคือเป็นแพ็คเป็นก้อนๆนั่นเนาะค่ะเนาะ ก็ใส่ไปหนึ่งห่อพอดี นะคะ ก็พยายามเฮ็ดแบบว่าไฟอ่อนๆสำหรับแบบว่า แต่ถ้าจะเป็น เอ่อ พวก แข็งแรงแบบว่าผู้ชายผู้ชายมันก็โอเคนะคะ ในในการที่แบบว่าอัน เอ่อ ส่วนผสมอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็คือ ไข่ไก่นี่ ไข่ไก่นี่ถ้าไส้ใหญ่ก็แปดฟองเนาะค่ะเนาะ ไส้น้อยก็ ประมาณสิบฟอง ก็อยู่ระหว่างแปดถึงสิบฟองประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อืม เพราะว่าใส่ไข่ไปใส่หลายมันก็เป็นน้ำเป็นอันนี้หลายเนาะ อืม แต่ว่าเท่าที่คร่าวๆมาเอให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเอ่อมันเทศห้ากิโลนี่ก็หัวหอมก็เกือบสองกิโลเนาะค่ะเนาะอันนี้อ่าไก่ก็กิโลนะคะ อันที่เป็นแบบว่าอ่าตัวสำคัญสำคัญที่สุดไข่ก็แปดถึงสิบฟองเนาะค่ะเนาะอันนี้อยู่ที่นี่เขาเรียกว่าไข่เบอร์เจ็ดเนาะค่ะเนาะไข่อันเบอร์เจ็ดนี่คุณยายก็ใส่แค่แปดฟอง แต่แปดฟองก็ยังอันนี้ คนให้ไข่มันแตกแล้วก็หลังจากปรุงรสแล้วเราก็มาใส่ไข่เนาะอ่าพอใส่ไข่แล้วก็ให้ไข่มันมันแตกมันเข้ากันกับอันนี้ก็อาจสิชิมรสชาติเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะคันบ่พอดีก็ค่อยมาเติมทีหลังเนาะค่ะเนาะอ่านะคะ เพราะว่านี่ก็ไข่ก็แตกได้ที่ได้หยังแล้วเนาะค่ะเนาะอืมพอถึงมาขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คุณยายก็สิใส่อันนี้ไปเนาะค่ะเนาะอ่า คุณยายก็กำลังสิใส่เกล็ดขนมปังเนาะค่ะเนาะพอหลังจากนี้ไปคุณยายก็สิใส่เกล็ดขนมปังแบบละเอียดเนาะค่ะ เพื่อให้แบบว่ามันเหนียวมันอันนี้อืมเนาะค่ะ เกล็ดขนมปังนี่ก็ประมาณสองกิโลเนาะค่ะ เอาแบบว่า อืม คุณยายก็ใส่ลงไปแบบว่าเอาให้มันให้มันแข็งๆให้มันเหนียวๆแบบว่าอ่าห่อได้เนาะค่ะเนาะอืมเพราะว่าเราใส่ไข่ใส่เครื่องปรุงไป มันก็เป็นนั่นเป็นน้ำเป็นอันนี้เนาะอืมเพราะว่าอยู่ทางนี้คันสิใส่ถั่วเหลืองคือบ้านเรามันก็แพงโพดอิหยังประมาณนี้มันก็หลายอย่าง แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้มันมันก็ดีกว่ามันมันง่าย มันไวกว่าด้วยเนาะถ้าใครสนใจหรือว่าอยากจะเอาไปทำก็ทำตามคุณยายได้เด้อค่ะเด้อฟังอันนี้ได้อันเบิ่งไปพร้อมเนาะค่ะเนาะบ่เข้าใจหม้องใดก็ทักมานะคะเนาะนี่ก็มันแห้งใกล้สิได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะก็นี่ คุณยายก็พยายามคนให้มันอันนี้บ่ให้มันติดพื้นติดอันกระทะเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามัน อืมมันติดคักหลายมัน <laughs> มันก็สิไหม้มันนี่อืมกระทะคุณยายก็ใกล้สิบินแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่แนวอยู่คนเดียวเนาะอีกอย่างก็แรงผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายก็ก็คือสิง่ายคือสิอันนี้กว่านี้อยู่ดอกเนาะค่ะเนาะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่เขามาให้มาหานะคะ
นี่นะคะเวลาห่อเสร็จแล้วเนาะ
อันนี้ก็ห่ออันที่ห่อแล้วเรียบร้อยเนาะแต่บ่แม่นฝีมือคุณยายห่อดอกค่ะ <laughs> พนักงานห่อเนาะค่ะเนาะสำหรับวันนี้ก็เอ่อ กราบขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เขามาให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะเด้อถ้าเป็น
ห่อไม่สวยนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ฝีมือและรสชาติค่ะ
คิดว่ามันเป็นประโยชน์ก็ฝากไปให้ แชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เลิฟทุกคนจ้า